ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของคนรักที่มีการหึงหวงกันนะคะ เรื่องของความรักไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นล่าสุดเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ ว่ามีชายหนุ่มนะคะถูกยิงเสียชีวิตอยู่นะคะ ในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุก็ไปพบนะคะกับผู้เสียชีวิตนะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุที่เข้าไปยิงนะคะชายรายนี้พาหญิงสาวหลบหนีออกไปที่จังหวัดขอนแก่นนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตามสกัดจับได้ทันเวลาและได้ควบคุมตัวไปสอบสวนที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต อยู่ภายในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปพบศพนายเอ นามสมมุตินะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในสภาพนุ่งกางเกงขาสั้นไม่สวมใส่เสื้อ นอนเสียชีวิตในอ่างน้ำนะคะ ซึ่งเป็นอ่างอาบน้ำนี่แหละค่ะ หน้าห้องพักนะคะ ก็ตรวจสอบว่าพบมีรอยกระสุนปืน ซึ่งกระสุนเนี่ยได้เจาะเข้าที่บริเวณลำคอหนึ่งนัด และลำตัวฝั่งขวาสองนัด ใกล้กันก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ สาม ปลอกด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน แต่ว่าไม่พบร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินใดๆนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการนำศพส่งตรวจผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชค่ะ ล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้มีการไปจับกุมนายรุ่งโรจน์ขอสงวนนามสกุลนะคะ อายุประมาณ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุยิงนายเอ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะ หลังไปเปิดห้องกับหญิงสาวที่กำลังคบหากันอยู่ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าหลังก่อเหตุนายรุ่งโรจน์เนี่ยได้มีการพาตัวหญิงสาวที่มากับผู้ตายนะคะ ขึ้นรถเก๋งหนีไปค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็ได้มีการสกัดจับรถคันดังกล่าวได้ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ คือหนีออกจากจังหวัดขอนแก่นขับไปทางจังหวัดลำปางค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยสกัดกั้นเอาไว้ได้ เมื่อค้นรถก็ไปพบกับนายรุ่งโรจน์นะคะ เป็นผู้ก่อเหตุ แล้วก็พบกับนางสาวเบญจมาศขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งอยู่กับผู้ตายนะคะ ที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทหรูเนี่ยแหละค่ะ ในจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ในรถเนี่ยก็พบว่ามีปืนขนาด เก้า มม ด้วย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ จึงได้มีการควบคุมตัวกลับมาที่กองปราบปรามนั่นเองสำหรับนายรุ่งโรจน์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ จากการตรวจสอบประวัติ พบว่าเคยถูกจับคดีฆ่าผู้อื่น
อืม
และมีคดีพยายามฆ่าเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดสมุทรสาคร และมีคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนอีก สาม คดี ที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นั่นเองอ่ะก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะกับหญิงสาวที่ตนเองคบหากันอยู่
อืม
แล้วเมื่อหญิงสาวเนี่ยแอบไปอยู่กับชายหนุ่มนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่โรงแรมเนี่ยนะคะ ที่นามสมมุติในเอเนี่ยนะคะ ก็เลยตามไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าตามไปทำร้ายร่างกายเนี่ยจนเกิดเหตุการณ์ยิงฆ่ากันแบบนี้ในโรงแรมนั่นเองนะคะ
อืม
ก็
ครับ
เนี่ยแหละค่ะ เจ้าหน้าที่ตามจับกุมมาได้เรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มาจากความหึงหวง
อืม ใช่ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมจนถึงขั้นเนี่ยฮะฆ่าแกล้งกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์แล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ